สวัสดีค่ะก็สวัสดีนะคะค่ะ ก็วันนี้นะคะมาทำการส่งมอบรถกันนะคะ วันนี้ก็จะมาส่งมอบส่งมอบรถรุ่น LDA 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้สีเทาเนาะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับลูกค้ากันดีกว่าค่ะรบกวนพี่แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ที่ชื่อพี่กระแตนะคะ
พี่กระแตนะคะว่าวันนี้มารับรถรอรถนานเหมือนกันนะพี่เนาะคันนี้เนาะ
นานเกือบสี่เดือนนะคะ
เกือบสี่เดือนแต่วันนี้ก็ได้นะพี่เนาะ
ใช่
ได้หนูสอบถามนิดนึงไฟแนนซ์บริการเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็ดีเร็วค่ะ
เร็วอยู่ ก็เร็วอยู่เนาะอนุมัติเร็วง่ายเนาะออกรถได้จริงตามโปรที่เราคุยกันไหมไหมพี่ตั้งแต่วันจอง
ตามจริงค่ะ
ตามจริงเนาะแล้วก็หนูแนะนำหนูฝากไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอีซูซุแนะนำไปไหนจ๊ะ
มาที่ศูนย์
มาเซลเกตบอกเพื่อนไป
เซลเกตเอาเซลเกตเซลเกตค่ะ
เซลเกตเนาะเซลเกตที่อยุธยานะคะ
ค่ะ ได้
สาขาโรจนะเนาะ
ฮัลโหลครับ
บริการดีใช่ไหม
บริการดีติดตามให้ตลอดเวลา
ดี ก็แจ้งอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับลูกค้าที่
ใช่
ครับครับพี่ถึงหรือยัง
กำลังมองหารถอีซูซุ สนใจโทรหาเกตได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคโอเคผมส่งมอบรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ ครับ